ได้แล้วค่ะ
เราต้องไปวัดเราไปมาเช้าเราเนาะ
ค่ะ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  แล้วแต่ศรัทธานะคะดอกไม้ค่ะ
เอาปากหมดหรือยังปากหมดแล้วค่ะยังค่ะ
ยังยังค่ะยังค่ะ
สแกนจ่าย
สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้ว
ระบบสแกนจ่ายแล้ว สแกนจ่ายพร้อม
ค่ะมีมีมีค่ะทันสมัยแล้วค่ะค่ะดอกไม้ทันสมัยค่ะ
สแกนจ่ายแล้วค่ะ เอาเบาซ้ำเลอค่ะ เพลงนะไม่หรือไม่เอาเสียงเพลงเลยไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อันนิดนึงพอ
อ๋อถ้าถ้า
เปิดเลยค่ะเปิดเลย
ถ้าจังหวะเราไลฟ์บอกบัญชีบอกบุญเนี่ยก็ก็อยาก
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะเปิดปิดเพลงปิดปิดก็ไม่เป็นไรปิดก็ได้
เอา
ช่วงนี้เปิด
ปิดก็
ว่าจะไปวัดอันพระป้าค่ะวันนี้
บอก
เอ่อมีการเปลี่ยนแผนนิดนึง
ผ้าป่าเธอ แต่ผ้าป่าเธอ
บางเยี่ยมค่ะ
นะคะ พอดีทางวังเยี่ยมน่าจะเป็นวันที่
อ๋อ
ได้มามาโรงเรียนเลย
สิบสี่นะคะ
ค่ะ
อ่าพอดีลุงช่างดูวันผิด
อ่ะข้าวหอมจามอันนั้นเตี้ย
ถ้าถ้าเพื่อนปิดเพลงให้ก็ไลฟ์สดได้เลยนะ
จ้ะอืม
แม่
ค่ะ
เออ
อืม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะกิจการรุ่งเรืองสะดวก
สาธุสาธุค่ะ
น้อยน้อย
อันนางน้อยๆนะคะ น้อยกว่าเพื่อนนะคะอีนางนี่น้อยกว่าเพื่อนค่ะ
สอยดาวสอยดาว
ค่ะค่ะรางวัลใหญ่ๆ
หมูน้อยก็มีนะหมูน้อยก็มี
เอาปิดไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
สอยดาวยี่สิบห้าสิบ
สอยดาวสอยดาว
แต่ว่ามี
ของรางวัลมันจะมากกว่า เงินที่
ได้ไหม
อ้าว พี่เสือ
เรื่องกดไทย เอามอไซค์น้อยไหนแอดมินบอก ก็จะบอกง่ายหรอว่าอ่านออกแรกผมน้องมาส่ง
ถ้าเขาเอาก่อนเนาะ
เก้าโมงมาตั้งโมงแล้วนี่ เราประเดิม
สองโมงห่างกันสองโมง
ห้าสองโมง ไปวัดแต่เช้าไร หกโมงเช้าไปวัด ว่าเราจะกลับไปไลฟ์สดที่นา
เก้าโมงเช้าก่อนสาม ซอยดาวเปิดซอยดาว
เมื่อวานนี่ไลฟ์สดกับลุงวัดสองวัน กลับไปหน้าเนาะไลฟ์สดบอกลุงที่ว่าเมื่อไหร่ แล้วค่อยเข้ามาก็ได้ ทำงานเพื่อจะได้
ไลฟ์สดก็ได้ พอดีดนตรีจะให้ใช้เป็นเพลงบรรเลง ใช่ค่ะ เต็มงานหลายมือแต่ว่า
ชุมชนนี้อีหลีค่ะ หนูมาอยู่ตั้งแต่เป็นผู้นำ
ตอนตอนป้าแตนมาใหม่ๆเด็กน้อยเท่าไหร่นะเล่าให้ฟังสี่สิบห้าเนาะ
แล้วก็มีการให้ความร่วมมือ ค่ะ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบ
โอ้
เด็กน้อยเนี่ยค่ะ ร้อยแปด
เพิ่มขึ้นเยอะเลย
ห้าปีเข้าเข้าปีที่ห้าปี มาแรกๆก็ยังอาคารนั้นก็ยังไม่มี แล้วก็
นี่นี่
จุดประสงค์ที่เอพระป่าคือรื้ออาคารตัวนั้นค่ะรื้อลงแล้วปีกายปีกายนี่ทำได้สองแสนกว่าก็เลยได้แค่รื้อแล้วมันไม่สำเร็จปีนี้ก็เลยขอทำอีกเพื่อที่จะ
นี่อาคารใหม่ หรือ
เอสอันห้องพักนักกีฬาปูกระเบื้องกระเบื้องนั้นสามร้อยตารางเมตรแต่ก็มีคนบริจาคมา ก็เลยเอสอัน ปูกระเบื้องแล้วก็ ทำห้องพักนักกีฬาซึ่งไม้ที่เอาลงจากหลังนั้น
ถ้าช่วงช่วงนี้อ่ะของท่านผอพูดเดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงได้ไหมคะเดี๋ยวเราทำคลิปแล้วชัดเจนมากกว่าจะได้เยอะ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ ป้าป้าป้า
แล้วแต่จะให้ค่ะทำโฮม
เอาซอยดาวให้เฮาก็เริ่มจะพร้อมแล้วได้เนี่ยเอาทั้งหลังกว่าเก่า ขอดูให้ดังบาด
เพราะว่าไปเพราะว่าไปไลฟ์สดเอามุมน้อยอยู่
ไม่แห้งเลยเข้ามา
คุณผลรางวัลใหญ่
โลโล
ค่ะเราไปดูพื้นที่นะคะ ท่านผอก็พาลง ดูพื้นที่นะคะ
เราทำผ้าป่าแล้วเราได้เงินงบประมาณ
จุดประสงค์ของการทำผ้าป่านะคะ
ก็ชุมชนเราน้อยเนาะ ก็เลยได้ประมาณสองแสนกว่าบาท ก็เลยทุบอาคารหลังนี้มันเป็นสองชั้นเมื่อก่อนก็ทุบทุบชั้นสอง ลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยกโครงหลังคาทั้งหมดลงมาแล้วก็ เอากระเบื้องออกแล้วก็ใช้แผ่นแผ่นพลาสติกแผ่นลูซิ่งค่ะ ก็สองแสนสองก็ได้แค่นี้คือได้ได้ทุบ กับได้หลังคา ทีนี้ไม้ของไม้ที่เราเอารื้อลงมาน่ะกองอยู่หัน ก็เลยย่านโปะหิน ย่านโปะ ปีนี้ก็เลยขอทำอีกสักปีหนึ่ง
เปิดกี่โมงคะเปิดกี่โมง
จุดประสงค์ ก็คือ
สอยดาวเปิดสอยดาวเปิดเก้านาฬิกาตรงค่ะ
อ่า จุดประสงค์คือจะปูกระเบื้องเป็นเป็นลานอเนกประสงค์นะคะ
ครับ
ปูกระเบื้องตรงนี้ที่เขาให้บริจาคเรามาจาก
ครับ
จากกรุงเทพ ก็ สามร้อยตารางเมตรสามร้อยยี่สิบตารางเมตรตรงนี้จะปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็เอาไม้ตัวนั้นนะมาเอ็ดห้องพักนักกีฬาต่อไปทางนั้นค่ะ
ครับ
สักสามห้องแล้วก็
อือฮึ
จะ renovate ไอ้แผงแผงสามอันเนี่ยเป็นห้องน้ำ เจาะให้เป็นห้องน้ำเพื่อจะได้เด็กน้อยมาพักหรือ
ครับ
academy เข้ามาทำกิจกรรม
ครับ
ก็จะได้ ให้
มีที่คือครบเลยมีห้องน้ำมีห้องพัก
ใช่ค่ะมีห้องน้ำมีห้องพัก ก็มีลานตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็เลย เยอะขอเอสผ้าป่าชุมชนอีกรอบนึงเพื่อที่จะเอสมองนี้ให้มันแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ในในจุดประสงค์ที่ทำผ้าป่าวันนี้
แต่พูด พูดถึงผ้าป่าชุมชนเนี่ยชุมชนนี้เขาให้ความร่วมมือแบบสุดยอดมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะชุมชนน่ารักมากผอ.ก็ได้ได้ชุมชน support มาตลอดตั้งแต่จำนวนเด็กน้อยสี่สิบห้าคน มาอยู่นี่ห้าเข้าปีที่ห้าก็ชุมชนดูแลก็ ตอนนี้เด็กน้อยเราร้อยแปดสิบ แล้วก็
เพิ่ม
เด็กๆเรามีคุณภาพอ่านออกเขียนได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วรู้สึกว่าจะแต่เรื่องกีฬานี่ก็สุดยอดเหมือนกัน
สุดยอดเพราะสองปีที่แล้วก็ได้แชมป์สกลนครมิวคัพฟุตบอล ยู สิบสอง ค่ะ ก็เด็กชุมชนคุณครูไม่เฉพาะชุมคุณครูที่โรงเรียนเราคุณครูที่เป็นคนที่นี่แล้วไปทำไปสอนที่อื่นเขาก็มาดูแลช่วย
อ๋อเห็นไหมเป็นชุมชนที่น่ารักมากเลย คืออะไรที่มันช่วยได้ในชุมชนเนี่ยเขา เขาช่วยกันเขาไม่แยกแยะว่าคุณทำงานที่นี่
ค่ะ
ครับ
ที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ใช่ใช่
สุดท้ายเขาก็กลับมาบ้านบ้านบ้านของตัวเอง
กราบสวัสดีนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่
แล้วชิดชิดไปไหน
นะครับ ก็เรียนเชิญลุงพลป้าแตนนะครับมาร่วมในงาน
ลุงพูดถึงก็มาเลยชิดนะ
นะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับลุงพลป้าแตนของทุก
ไปวัดแล้วมั้ง อ่า
ผู้ใหญ่
ช่องนะครับ
เสียงประกาศ
เขาน่ารัก
จากผู้ใหญ่นะคะ
ก็
ก็ได้มาร่วมนะครับกิจกรรมตั้งแต่
วันนี้ก็ผ้าป่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ บอกมัน
เริ่มเก้าโมงเช้านะครับ
เดี๋ยวบัญชีอยู่ในนี้นะทุกคน
เวลา
นะ
ที่เปิดสอยดาวนะครับก็เวลาเก้าโมง
ในบัตร
ค่ะอยู่ในบัตร
นะครับ
เมื่อคืนนี้ป้าไลฟ์สดป้ายังไม่รู้ว่าบัญชี
ฟังหางเสียง ทางบ้านนะครับพี่น้องก็โอ้ตื่นเต้นพอสมควรครับสำหรับ
ลุงเพิ่งบอก เอ่อบัญ บัญชีธกส
สอยดาวนะครับสำหรับสอยดาวคุณเรือกับฟ้าว่าย่านย่านแต่มันเบิดเบิดอะไร
นะคะ เดี๋ยวป้าอ่านดีกว่า เดี๋ยวป้าอ่านดีกว่า
ย่านมันเบิดมันหลับทัน
เดี๋ยว บัญชีธกส
ก็ทางคณะกรรมการทางโรงเรียนนะครับก็
ศูนย์นะคะ
ออก
สิ่งท่านใดที่อยากจะร่วมบุญโรงเรียนนะเมื่อคืนบอกรอรอบัญชีรอบัญชีป้าไม่มีเมื่อคืน
ออกออกมตินะครับ อยากจะให้ ได้ทุกครัวเรือนนะครับเอาครัวเรือนละหกเบอร์ไปก่อนนะครับ
ธกสนะคะธกส ศูนย์
ถ้าไม่หมดก็เข้าแถว
สองศูนย์
สอยอีกนะครับเข้าแถวสอยอีกรอบสองก็หมดแน่นอนนะครับยังไงก็หมดแน่นอนนะครับ
สองหนึ่งหก สองเก้าสาม แปดสามศูนย์ค่ะทุกคนนะโครงการ
ก็ กำลังทยอยลงมานะครับกำลังทยอยลงมากิจกรรมช่วงเช้า
กองทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านจำปาดงนะคะนี่
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ ฟุตบอลนะครับ คุณครูพรหมรักษ์ศรีอุดรนะครับก็คุณครูมาโนชนะครับทีมงาน
ประมาณนี้นะคะทุกคน
สมาคมชมรมกีฬาบ้าน
ธนาคาร
ธก
จำปาดง
ธกส
สธกส
นะครับก็มี
ค่ะ
ธนาคารธกส
มตินะครับให้
เป็นผ้าป่าการศึกษานะคะทุกคน
มี การเล่นกีฬาไปด้วยนะครับสัมพันธ์กระชับมิตรนะครับในชุมชน
อ่าเขามีการคืนสู่เหย้านะศิษย์เก่าเคยผู้ไทยสะใภ้จำปาดงด้วย
นะครับ
มือแรงมีลำวงค่ะ
ทีม
เดี๋ยวนี้มีลำวง
ฟุตบอลนะครับทีมฟุตบอลนะครับก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเหมือนกันนะ
สองทุ่มเปิดสองทุ่มค่ะ
มีมีสอยดาวด้วยนะคะเพื่อ
ครับก็ ชุมชนทั้งสองหมู่บ้านเราก็คงจะทยอยลงมานะครับ
เพื่อนำนำรายได้ทั้งหมด ช่วยกับ โรงเรียน
ค่ะ
ถึงเวลากำหนดการ
สมทบ ระดมทุน
นะครับก็
ทำอาคารตรงนี้ค่ะ
ทีมงานลุงพลนะครับ
ทำอาคารห้องพักนักกีฬา
ลุงพลยูทูบทุกช่องก็ได้มาถึงโรงเรียน
บัตรหมอลำบัตรลำวง
ของเราแล้วนะครับมาเยี่ยมแต่เช้าเลย
บัตรหมอลำบัตรบัตรลำวงนะบัตรลำวงไม่ใช่บัตรหมอลำ
นะครับสวัสดีลุงพลลุงพลป้าแตนนะครับทุกท่าน
บัตรลำวงที่ป้านะคะ
อันนี้บัตรสลากค่ะป้าแตน
ยูทูบทุกช่องนะครับ
มาฉลากแล้วมันมี
ตอน
อันนี้บัตร
สองบัตร
นี้ก็
สลาก
บัตรฉลากสีแดง
กำลังนะครับกำลัง
บัตรสี
ค่ะ
จะจัดทำ
แดง
บัตร
อยู่
บัตรลำวง
ลำวงจะสีน้ำเงินค่ะ
นะครับ
สีน้ำเงิน
ก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ
ป้ามีเยอะมากเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคน
เป็นปึกเลยอยู่
ก็ช่วงเช้านะครับช่วงเช้า
บัตรลำวงนะถ้าใครอยากจะสนับสนุน
ก็จะ
อยากเหมา
นะคะ
ประมาณนี้นะครับก็มีสองรายการนะครับมีสองรายการ
อยากเหมา อยากเหมาก็ เหมาได้นะคะทุกคนตอนนี้บัตรละห้าสิบบาทนะ
นะครับช่วงตอนเย็นก็เริ่ม
บัตรละห้าสิบ
บัตรละห้าสิบบาทอยู่กับป้ามีสี่เล่มค่ะทุกคน
ตอนบ่ายก็เริ่มประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับสิบเก้านาฬิกานะครับสิบเก้านาฬิกา
ถ้าท่านใดอยากเหมานะ ช่วยกันเหมาได้เลยนะคะทุกคน
เอฟซี ท่านใดอยากเหมาบัตรรำวงก็
นะครับที่
บัตรฉลากก็เหลืออยู่
ที่จะเปิด
นะคะ
ประมาณ
นะครับเปิด
แจ้งได้
เล่มนึง
โต๊ะจีน
นะคะ
มีกี่เล่มมีกี่
หรือ
มีสิบ
ใบคะเนี่ย
ต่างๆ
ใบค่ะ
มีสิบใบเหลือยี่สิบใบนะคะบัตรฉลากอยู่กับป้ายี่สิบใบแล้วก็
นานาเตรียมความพร้อมนะครับก็จะเปิด ให้บริการ
บัตรบัตรลำวง
สิบเก้านาฬิกาครับหรือว่าหนึ่งทุ่มนะครับหรือว่าหนึ่งทุ่มนะครับ
บัตรลำวงก็ สี่สิบใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สี่สิบใบนะคะ
ก็ คุณครูมาโนชคุณครูมาโนชครับ
สี่เล่ม สี่สิบใบ
กับลูกเดียวแล้วมาปะ
เป็นไงแปลงไปใช้ไปบัตรมาบ่
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เออบอแมนอัน ไปเฮือน
ไปเฮือนมากบ่
ลืมเป๋าตังค์
มันเปล่าต่างสร้างวาแท้
อืม
ไปซอยดาวไป
สอยดาว
<chuckles>
มีสาวดอยปะ
สร้างวาแท้
สาวดอยเผื่อจ้า
นี่ค่ะทุกคนก็เป็นเราเราก็อยู่ในชุมชนนะเราก็อยากมีส่วนร่วมกับชุมชนแล้วก็
ยังไม่ยังยัง
ค่ะ
เอฟ ซีหลายท่าน
ยังไม่ได้ ขอทำตรงนี้ก่อน
ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเรื่องการศึกษา
เป็นร้านก็เลย
เราก็มาผ้าป่าอย่างนี้นะคะทุกคน
ค่ะยังยัง
นะเข้าบัญชีโรงเรียนได้เลย
อยากได้
อ่านนะ
อ่ะอีกอีกรอบหนึ่งนะ
เออเมื่อกี้เสียงประกาศเนาะมันไม่ค่อยชัด
อืม
อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน
เลขบัญชี
เลขที่บัญชีธกส นะคะ ศูนย์สองศูนย์ สองหนึ่งหก
ก็เลย
สองเก้าสามแปดสามศูนย์โครงการกองทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านจำปาดง
ครับก็ผมก็
โอ้ชัดไม่ขึ้นพอดีเลย
จะได้เตรียมเช็คเครื่องเสียงนะครับ ห้านะครับก็มีขัดข้องทางนี้หน่อยนะครับก็เนื่องจากการสึกหรอมาหลายปีนะครับจะได้ซ่อมแซมให้มันทางการ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซีทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องมนต์โอม
นะครับก็จะขออนุญาตนะครับวางไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ